มึงจะนิ่งไปไหม
ร้องเพลงอะไรดีคะ
เพลงแพ้ใจ
แพ้ใจ
yeah
โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
yeah ค่ะ
One two three เก็บใจไว้ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรักแท้ เบื่อกับความรวนแปร มันไม่แค่และไม่หวัง มันเหมือนคนชินชา ไม่มองไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาคนในลิ้นชักที่ปิดตายเพราะรักรักให้อภัยใจเบาเมา มาแบ่งเบาที่ฉันลา มาสนใจใยดี คนที่ไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพลอยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยสอหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อตอนนี้ยังพอทำใจ ถ้าสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง โอเค เราเอาแบบ sample เขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำย่อยนะคะ <laughs> ให้พอรู้น้ำเสียงค่ะ อาจจะไม่อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ร้องมาให้ทุกคนได้ฟังแก้เหงากันค่ะสำหรับ สำหรับ Cuddly ก็ สำหรับวง Cuddly ของเรานะคะก็
มีสมาชิกหกคนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ มี
พึ่ง
พึ่งค่ะ
แก้มค่ะ
ฟ้าค่ะ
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 มีสองฟ้า
มีสองฟ้านะคะ ฟ้าเป็นผมนี่ชื่อฟ้าครึ้มค่ะ
ฟ้าครึ้มเลยเหรอ
คนนั้นฟ้าขาวเอ้ยฟ้าฟี่ค่ะ คนนี้ลูกหยีค่ะ ขี้งอนใจน้อยค่ะ มือกล้องค่ะ มือกล้อง มือกล้องชื่อนัทค่ะ โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค เราพอกันแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับ
ไว้เจอกันใหม่ค่ะ
ค่ะคลิปหน้าเราอาจจะมีเพลงอะไรมาให้ฟังสนุกๆเยอะแยะเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ